สวัสดีค่ะ วันนี้ 6 โมงเย็นนะคะ พี่ฝนจะมาเดินป่า 1 ชั่วโมงครึ่งนะคะ 1 ชั่วโมงครึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่ฝนจะได้เห็ดไหมนะคะ วันนี้ฝนตกด้วย ฝนยังไม่หยุดแห้งเลย โอเค เราไปดูกัน ไปค่ะ จะได้เห็ดหรือเปล่า ป๊าด ดูเพื่อนๆ เบิ่งดอกนี้ ป๊าด ดู เพิ่นบ่ไหวแล้ว ลานเปียกน้ำเนาะ มันจะสวยไง สีจะเป็นสีสดมาก ฝนตกหลายวัน ก็ไม่ได้มาหลายวันด้วยตรงเนี้ย 8-9 วัน 10 วันแล้วมั้ง ตั้งแต่วันศุกร์อะ ไม่ได้มานะป่านี้ แต่ว่าข้างนอกอะรู้แล้วล่ะว่ามันไม่มี เพราะอะไร ไม่เป็นไร เดินไกลหน่อย อู้ย ตรงนู้น โอ้ เละตุ้มเป๊ะเลย ดูนี่ นู่นนะ นู่นนะ เหลืองอร่ามเลยเนาะ เปียกน้ำดูสิ ชุ่มน้ำ โอ้ย เทื่อแรก โอ้ย อุ้ย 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 ดอกที่สอง ปื้อ เปียกฝนใหม่ๆ เหลืองจ้าเลย เปียกฝน เปียกฝน อันนั้นน้อยไป อันนี้กลุ่มหนึ่งเดินเตะมันแล้ว เอาเหอะ ว้าว โอ้ย น่าจะขึ้นรา น่าจะเสียปะ เอาไปด้วย เผื่อได้ พี่อ้วน ทำแบบนี้ได้อย่างไร อุ้ย เอา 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 ใช้ได้อยู่ จักว่าเห็ดอีหยังนะ เห็นจ้ะ เห็ดหยังบ่ฮู้ ติ เฮ้ย พูน พูนล่ะ <laughs> มาเบิง มาเบิง พูนล่ะ เห็นบ่ งาม งามขนาดพี่น้องเอ้ย เห็ดเหลืองก็เจอเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ถ่ายให้ดูค่ะ เพราะว่าวันนี้เราอยากจะดูแต่เห็ดพี่อ้วน การกลับมาของพี่อ้วนอลังการมาก พี่เหลืองก็ไม่น้อยหน้านะเนี่ย ยังอยู่รอคอยนะ ยังไม่วาย เรายังได้เก็บอยู่ โอ้ย เปียก ฝนตกทั้งวันวันนี้ ลงแบบแรงมากเลยอะ โอ้ย ท้องร้อง เอ้า <laughs> หยิบไม่ออกสักที เฮ้ย นี่ฉันฝันไปปะเนี่ย มืดแล้วฉันยังส่องเจอเห็ดอ่ะ เฮ้ย มันเข้าทางนี้ไม่ได้ ไปทางนู้นได้หรือเปล่า โอ้โห ดูสิ เห็นไหมเพื่อนๆ เหลืองเลย ดูนะเพื่อนๆ ดูสิ โอ้โห ตอนนี้มันมืดแล้วนะ พี่ฝนกำลังจะออก แบบว่าเก็บตามทางไปอ่ะ ดูสิ ดอกสวยด้วย ไม่คิดนะ นี่มันอยู่ข้างทางเนี่ย มันลอดสายตาคนอื่นไปได้ยังไง ขึ้นข้างทางมากเลยนะตรงเนี้ย สวยมาก โอ้ย ดอกสวยจริงๆ นี่แหละนะ มีเวลาน้อยเนาะ ต่อไปก็จะมีเวลาน้อยอีกแล้วแหละ เพราะว่า เดี๋ยวไปโรงเรียน ไปเรียนครึ่งวัน จะได้มาป่าก็ประมาณบ่าย 2วันละ 3-4 ชั่วโมงอะแต่ก็จะพยายามมาทุกวัน ถ้าทำได้นะ ขับมอเตอร์ไซค์ก็อันตรายเหมือนกัน เพราะว่ามันก็ไกลแล้วรถก็วิ่งทั้งรถเล็กรถใหญ่รถบรรทุกรถแบบรถใหญ่เลยอะรถเราก็คันเล็กมาก เวลารถแซงไปอะลมแรงมันก็ดูดนะขืนจนโหปวดแขนแหละ แต่ความที่เราก็อยากมาเก็บเห็ด เราก็ต้องแบบค่อยๆมาแหละ เพราะว่าแฟนทำงานอะมาไม่ได้กลางวัน พักไม่ตรงกันโอ้สวยๆ ดู เลอะเทอะ <laughs> ครึ่งถังสบาย พี่อ้วน อุ้ยโดนอะไร นิ่มๆ <laughs> ระแวง อ๋อ มีสองดอกอีกดอกหนึ่งโดนแมงกินไปเยอะแต่ดอกนี้ยังใช้ได้ ว้าว ไม่ได้ได้ไงดู นี่ <laughs> อุ้ย ฉันลูบไปโดนเธอแล้วอ่ะ ว่าจะไม่เอาอ่ะ เอาขึ้นแฝด เอาไปสิ นี่อีกหนึ่ง เห็ดมะนาวเยอะมากเลยนะ ใครกินเห็ดมะนาวอ่ะ เห็ดมะนาวกำลังออกเยอะเลย ดูพี่อ้วน เพื่อนจ๋าดูอะไร ดูนะมองไปเหลืองๆโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆก้มอึบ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 ข้างนอกปากทางไม่มีเลย อันนี้เน่าหมดละ ข้างนอกปากทางไม่มีเลยดอกเล็กๆที่เคยปล่อยไว้อะก็ไม่โหลดแต่ไม่เป็นไรเราเอาเท่าที่ได้เนาะนี่ก็ได้เยอะนะเนี่ย1 ชั่วโมงผ่านไปแล้วนู่นตรงนู้นดอกเล็กใช้ไม่ได้นี่ขึ้นแบบนี้ก็เป็นดูดิมืดแล้วมืดแล้วเออมืดแล้วดูสิบรรยากาศเฮ้ยในกล้องมันแจ้งนะแต่จริงๆแล้วมันมืดอยู่ พี่อ้วนจ๋า รอฉันเหรอ ขอบคุณนะ โอ้ย จะโดนไปบ้างนิดหน่อย ชำรุดไปบ้าง อุ้ย นี่ดอกนี้ ดูสิ ยับเยินเลยอะ เอาไปตกแต่งรักษาเอาเนาะ นี่ สวยบ่ นี่ อีกแล้ว โอ้ย โอ้ ไม่อยากคิดเลยว่าวันนี้ฉันจะเจอเธอ หลังจากที่รอมานานมาก เป็นซีซั่นเลยนะเนี่ย ที่รออะ นี่ ฉันก็ยังอุตส่าห์เจอเธออีกนะ อุ้ย มีหนอนด้วย ไม่เป็นไร นี่ล่ะ กลับแล้วพี่น้อง อยู่ในป่ามัน นี่ ฟ้าวหลาย ตัดขาบ่ได้ มันมืด มืดแฮง เปียกฝน ได้เครื่องคุ อันนี้ได้จักโลกว่าๆ ได้ดอก บ่จ้ะ ออกมาข้างนอกมันนั่น มันแจ้ง เห็นบ่ ยามอยู่ข้างในป่าหั่น พุ้นน่ะ มืด ในกล้องนี่มันตัดแสงจ้ะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันใหม่เนาะจ้ะเนาะ คลิปหน้าเด้อจ้า นี่แหละจ้า เห็ดเผิ้ง เดี๋ยวสิมาตัดขาให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ว่ามันเป็นแบบใด ว่าผลงานมันสิโอเคบ่โอเค อันนี้ได้เห็ดเผิ้งขาลายมาดอกเดียวพี่น้อง มาฮอดเฮือนก็ค่ำแล้วจ้ะ โอ้ งามอยู่เด้อ เห็นว่าก็ได้ พุ้นล่ะ มันเปียกจ้ะ มันปัดบ่ออกแหม ขี้ผงขี้ฝุ่นนี่แหม ได้แล้ว ขาลายได้ดอกเดียว ฟ้าวมื้อนี้ นี่แหม งามบ่ ได้ละดอกหนึ่ง อ่อน ดอกงามๆ แต่ว่าก็ได้ดอกเฒ่าหลายอยู่จ้ะมื้อนี้ ไปเจอดอกเฒ่าๆ หลายๆ เห็นบ่นี่ อันนี้ขามันจม เห็นบ่ ขามันจมอยู่กับมอสจ้ะ มันก็เลย อันนี้ นี่โอเคอยู่ เดี๋ยวเบิ่งใต้หมวก โอเคบ่ ต้องเบิ่งดีๆ เนาะจ้ะเนาะ เป็นแมงเป็นหยังก็ต้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ให้ดี อันนี้ข้างในกินได้อยู่ สิเอาอันนี้ไว้ นี่จ้ะ สิเอาอันนี้ไว้ ใส่ตู้เย็นไว้ รวมหลายๆ มื้อนี้ก็ได้หลายแล้วล่ะจ้ะ แต่ว่าก็ยังว่าล่ะ ต้องเบิ่งก่อนสภาพเนาะจ้ะนี่ อันนี้ดอกนี่เอามา ว่าสิเอาแต่ขาจ้ะ แต่ว่าหมวกเพิ่นเบิ่งทรงแข็งแรงไง เดี๋ยวตัดขาออกซะก่อนเนาะ ขาน่ะกินได้แน่นอนล่ะ ฮู้อยู่แล้ว นี่ อัดฟอตรงกลาง บ่เป็นหยัง เอาไว้ อันนี้ตากแห้งจ้ะ สิเฮ็ดอัน เพิ่นว่าเห็ดอิหยังเกาะ เห็ดสามกรอบพุ้นน่ะ นี่ โอเคอยู่ เบิ่งหมวกก่อนเด้อจ้า หมวก เบิ่งสภาพก่อนเด้อ ว่าหมวกเป็นจั่งใด เขาให้เอานี่ออก แล้วก็เบิ่งข้างล่างว่า คันข้างล่างบ่มีแมงกิน แปลว่าใช้ได้ เดี๋ยวตัดรอบข้างนอกก่อน นี่ล่ะ ไปฟ้าวๆ เก็บมา แล้วก็ฝนมันหยุดก็เลยไปจ้ะ มันได้อยู่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวก่อนเด้อ มันก็เบิ่งทรงสิชราภาพจักหน่อย แต่ว่าบ่มีแมงกินแหม แมงบ่กิน ได้อยู่พี่น้อง อันนี้ได้อยู่จ้ะ นี่ อันนี้สิเอาหมวกเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวเฮ็ดก่อน นี่จ้ะ เฮ็ดแล้วได้ส่ำนี้ ข้างนอก ลอกมัน อันนี้มันลอก โดนมัน สิใส่ตู้เย็นไว้ บ่มีแมงกินเด้อจ้ะเด้อ อันนี้ใช้ได้อยู่ แล้วก็อีกอันหนึ่ง อันนี้เอาเก็บมาคือสภาพมันบ่ดีอยู่แล้วไง มันหักครึ่งจ้ะ มันหักอยู่ มันหักอยู่แล้ว ฝนตกใส่มัน มันก็เลยเปียก ก็เลยแบบว่า เอามาสภาพดีๆ มันก็ยากอยู่หรอก ฝนฮำแล้วก็ไปย่าง กิ่งไม้มันตกใส่นี่จ้ะ ได้เห็ดเหลืองมาอยู่ เคิ่งกะคุอยู่จ้ะ ขาใส่ได้อยู่ อันนี้ก็เดี๋ยวสิลอกเอาอันนี้มันออกก่อนเด้อจ้ะเด้อ นี่จ้ะ ลอกออกแล้ว เป็นจั่งซี้ อันนี้บ่ทันได้ล้างเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวก็สิเอาไปล้าง ใส่ตู้เย็นไว้จ้ะ แล้วก็ได้นี่ ดอกนี้คิดว่าเป็นจั่งใด หมวกโอเคอยู่พี่น้อง เบิ่งทรงสิงาม โอ้ย พระเจ้าจอร์จ ช่วยฉันที ช่วยฉันที แมงไม่กินเลยอะ ดอกนี้แข็งมากเลยอะ มันก็มีแบ่งๆ ออกไปอะ คือแบบว่ามันก็กินภายนอกไง แต่ว่าภายในข้างในมันไม่กินเลยอะ ใช้ได้อะ เธอโอเคอยู่ เนี่ยที่ตัดที่ทำนี่คือ พร้อมกินเลยนะ เป็นคลิปแรกของปีนี้ที่ได้ทำเห็ดผึ้งเยอะๆ นี่ดอกนี้จ้ะ พรุ่งนี้ไปอีกป่าหนึ่งอะ เราจะมีเพื่อนมาเก็บด้วยนะ เป็นครั้งแรกที่ได้เก็บเห็ดด้วยกัน เราจะอุบไปก่อนไม่บอกว่าใคร อุ้ย สวยสวยสวย อุ้ยเธอ ทำไมเธอสวยจัง โอ้ย ไม่มีแมงเลยดู แมงไม่กิน เอ้า <laughs> โถ ว่าจะขี้โม้สักหน่อยเถอะ แต่ก็เป็นแค่นิดเดียวนะ ไม่เป็นไรหรอก เนี่ยเป็นแค่ตรงนี้แต่ก็เอาออก เนี่ย สวยมาก นี่เห็นไหม สวย เดี๋ยวจะเอาไปล้างนะจ๊ะ ดอกนี้เป็นยังไงบ้าง ดอกนี้ตัดมาแล้วจากในป่านะจ๊ะ แต่ว่าเราก็ต้องทำการทำความสะอาดอีกทีนึง เพราะว่าใส่มันมีดินมีอะไรปนมา เพราะว่าดอกอื่นไม่ได้ทำไง มันก็เปื้อน พากันเปื้อน แต่ว่ามันก็โอเคอยู่ สวยงามปะ อันนี้ก็มีแมงนะ มีแมงเจาะบ้างนะ เล็กน้อย โอ้ ว่าสิว่าเล็กน้อย โอเคอยู่บ่ แต่อยู่ เห็นว่ากะ ถ้าไปเอาช้ากว่านี้ นางคงจะไม่รอดนะ สัก 2 วันน่ะเนาะ น่าจะไม่รอด สวยจ้า อันนี้ ตะปุตะปิ สวยงามแท้ หึ เป็นจั่งใด ได้การบ่ล่ะ สวยๆ นี่ เบิ่งก่อนเด้อ น่าสิโอเคบ่ คนมือหนักอะเนาะ <laughs> เหลาให้บางแล้วนะเนี่ย ต้อง ทำอะไรหล่นคะ <laughs> ว่าจะดู มีเวลาแค่แป๊บเดียวก็ไป นี่ เห็นบ่ เอ้ย แมงบ่กินซ้ำ ว้าย งามบ่ เห็นชัดๆ กันไปเลยจ้า มีอีก เดี๋ยวสิโซ่ก็โซ่ให้หมดซะ ไหนๆ ก็ทำตัดขาให้ดูแล้วก็ ไปแค่ชั่วโมงกว่าๆ เองนะ ชั่วโมงครึ่ง ชั่วโมงเศษๆ มันมืดไวมากช่วงเนี้ย เกือบหัวหักด้วย อุ้ย ตัดมาแล้ว มันทับกันมา ตัดออกมาแล้วนะเนี่ย คือนางเลิศมาก <laughs> ขอบอกว่านางเลิศมาก พี่อ้วนเรา สมกับที่ตั้งฉายาให้ว่าเป็นพี่อ้วนจริงๆ ขาใหญ่มากจริง ขอบอก นี่จ้ะ นี่ สวยไหมจ๊ะ อันนี้หมวกหักนิดหน่อยนะจ๊ะ แต่ว่าเขาโอเคอยู่ นี่ <laughs> มีอีก มีอีก นี่ นี่จ้า ถ้าทำมาจากในป่ามันก็จะสวยนะ แต่ว่าถ้าเป็นป่าโล่งไง อันนี้มันเป็นป่าเตี้ย กิ่งสนมันก็เดินไปอ่ะ มันก็หักหล่นลงมาใส่ แล้วก็จะเป็นแบบมอสติดบ้าง อะไรบ้าง เป็นขี้หญ้าติดมา ดินติดมาเนี่ย มันก็พากันไอ้นี่หมด ลุ้นก่อน แมงจะว่า จะได้ขนาดไหน สภาพเนี่ยเห็นไหม สภาพที่ดีๆ เมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้ว พี่ฝนก็ทำเห็ด ทำคลิปใช่ไหม แล้วตอนเนี้ยเป็นเห็ดนี่แหละ ที่พี่ฝนเก็บขายอ่ะ ตอนที่เจอสภาพแบบนี้มันสวยงามเห็นไหมพี่น้อง แต่พอตัดออกมาปุ๊บอย่างเงี้ย พี่ฝนก็ตัดชุบ ชุบแบบนี้เลย ก็คืออย่างเงี้ย ถ้าไม่ซูมแบบเนี้ย จะไม่เห็นนะ ถ้าตัดออกจากป่านะ แต่ว่าคือเนี่ย ยิ่งเข้าไปเรื่อยๆนะ จะเอาให้เห็นจะๆเลย นี่ ตัดไปเลย ก็ยังมีอยู่นะ นิดหน่อย อันนี้คือหมดไปแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราจะมาให้ดูตรงขาตรงนี้ที่ตัดออก นี่คือขาที่ตัดออกไป ที่ตัดออกนี่ไม่ใช่ว่าไม่เอานะ เอานะ ถ้ามันใช้ได้นะ นี่ผ่าครึ่งดู เห็นไหม มันกินตลอดเลย มันกินตลอดขึ้นไปถึงเลย แต่เราก็จะซ่อมแซมเอา พยายามเอา เอาแค่นี้ มันหากินยากมากเลยปีนี้ มันจะออกให้เราได้ชมขนาดไหนไม่รู้เหมือนกัน หรือว่ามาหลอกก็ไม่รู้ มาแป๊บเดียวแล้วก็ไปหรือเปล่า <laughs> นี่ค่ะ นี่ สาวน้อยร้อยช่าง ตะมุตะมิ เพราะว่าไปก็ได้เก็บ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ได้เก็บเห็ดเหลืองด้วยไง นี่ค่ะ เนี่ย ดอกน้อยหนึ่ง ดอกน้อย ไม่มีหนอน อันนี้ไม่มี อันนี้สวยงาม สวยงามตามวัย นี่จ้ะ สวยไหม เหลืออีกสองสามดอก นางงาม นี่สวยงามจริงๆนะเนี่ย ตอนแรกลืมถ่ายรูปเนี่ย สองดอกนี้เนี่ย เห็นแต่หมวกไง ก็ไม่รู้ว่า ขาเขาจะใหญ่จะยาวขนาดนี้ใช่ไหม ดึงขึ้นมา โอ้โห เขาสวยงามจริงๆ แต่ไม่ได้ถ่ายรูปไว้ ถ่ายหรือเปล่าไม่รู้ ไม่แน่ใจ อันนี้สองดอก ไม่มีแมงเลย ชื่นใจมาก อุ๊ย นี่ มือเราก็เลอะ นี่จ้ะ ตัดมาบ้างเล็กน้อยจากป่า อุ๊ย เป็นไงบ้าง อุ๊ย เธอ ดีอะ งานดี เดี๋ยวต้องดู ตัดให้รอบก่อน <laughs> เดี๋ยวมาเสี้ยวหนึ่ง นี่จ้ะ สวยมากเลย คู่กันนะ สองดอกเมื่อกี้เนี่ย อยู่คู่กัน เนี่ย เห็นไหม สวยงามจริง แล้วอันนี้ไม่ได้ถ่ายให้ดู เก็บมาเฉยๆ คิดว่ามันจะใช้ไม่ได้ทีแรก พอเก็บมา เอ้า มันใช้ได้ มันก็เป็นแค่หัวมันนิดเดียว แมงกิน เอ้า <laughs> จะขี้โม้สักหน่อย โอ้ยหนอ เออ เออ เป็นแค่นี้ อ้าว ตรงนี้ใช้ได้ โอเคอยู่ นี่จ้ะ เห็นเขาไม่สวย ก็โอเคอยู่นะ แล้วนี่ก็ดอกสุดท้าย ที่ดอกนี้คือกำกึ่งทีแรกอะที่เก็บใหม่ๆเนาะ ไม่รู้ว่าอันนี้จะใช้ได้หรือเปล่าไง ที่เอามือขูดดูแล้วใต้นี้มันสีดำ สีดำ จะไปทางไหนเนี่ย เราจะเหน่อไปไหนเนี่ย เก็บมาก็ไม่แน่ใจหรอกแต่ว่าเอามาก่อนไง เดี๋ยวขอดูหมวกก่อนนะ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นยังไงบ้าง เหมือนหมวกจะเปื่อยๆ เดี๋ยวก่อนนะ สรุปว่าใช้ได้แค่นี้ แต่ไม่มีแมงนะ มีแมงก็ตัดออกไปแล้ว ใช้ได้ ขัดสนต้องเอาไว้ให้หมด <laughs> นี่จ้า วันนี้ที่ได้นะจ้า นี่ทุกคน สวยไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุยต่อจ้า แล้วเดี๋ยวมาดูคลิปใหม่กันนะคะ ว่าพี่ฝนจะเจอพี่อ้วนอีกหรือเปล่า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย